จะเกิดอะไรขึ้นเมื่อตำรวจนายหนึ่งทำทุกอย่างเพื่อให้ถูกไล่ออก แต่มันกลับกลายเป็นผลงานชิ้นโบแดงที่ทำให้เขาหนีจากการเป็นตำรวจได้ยากขึ้น สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ดูวนไป Channel วันนี้แอดจะมาสปอยหนังเรื่อง Production หมายเลข 2 ก่อนรับชม แอดขอคนละ1ไลค์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ บายเรดดี้รัฐมนตรีสุดชั่วร้าย ในตอนนี้เขากำลังวางแผนชั่วโกงการเลือกตั้งด้วยการส่งคนของตัวเองเข้าไปเป็นตำรวจ เพื่อที่จะได้อำนวยความสะดวกในการโกง แต่ก็ดันมีตำรวจคนหนึ่งสังเกตเห็นว่ามีการทุจริตการสอบคัดเลือก เขามีชื่อว่าเวนกัส และเนื่องจากเขาเป็นตำรวจที่ตรงฉินมากๆ เขาจึงตัดสินใจเข้าไปขวางการทุจริต และแม้ว่าหลังจากนั้นเวนกัสจะได้รู้ว่ารัฐมนตรีอยู่เบื้องหลัง แต่เขาก็ยังไม่ยอมถอย เพราะนอกจากความอยุติธรรมแล้ว อีกสิ่งที่เขาไม่อยากให้เกิดขึ้น ก็คือการที่ต้องสูญเสียว่าที่ตำรวจที่ดีไป โดยผู้ที่เข้ามาร่วมคัดเลือก หลายคนมีความฝันอยากเป็นตำรวจ หลายคนอดทนฝึกซ้อมมาอย่างหนัก เพื่อหวังที่จะได้ทำหน้าที่ตำรวจ ซึ่งมันก็เป็นเรื่องที่น่าเศร้ามากๆ หากว่าที่ตำรวจเหล่านั้นถูกตัดโอกาสและความฝัน เพียงเพื่อให้นักการเมืองชั่วได้อยู่ในอำนาจต่อ แต่สุดท้ายแล้ว ความโหดร้ายในโลกความเป็นจริง ก็ได้ตอบแทนความตรงฉินของเวนกัสด้วยการถูกรัฐมนตรีสั่งย้าย ซึ่งมันก็เดือดร้อนไปถึงครอบครัว เพราะพวกเขาก็ต้องย้ายตามไปด้วย และจากคำบ่นของผู้เป็นพ่อ มันก็ทำให้ได้รู้ว่าเวนกัสถูกเล่นงานแบบนี้มาหลายครั้ง จนทำให้เขายังเป็นได้แค่ตำรวจชั้นผู้น้อย และทำให้คนในครอบครัวเกิดความสงสัย ว่าทำไมเวนกัสถึงยังจะเป็นตำรวจที่ดีต่อไป ซึ่งคำตอบที่ได้รับจากเขาก็คืออุดมการณ์ที่แน่วแน่มั่นคง เพื่อที่จะได้เป็นแบบอย่างที่ดีและถูกต้อง ให้กับตำรวจคนอื่นๆและอาราชุน ลูกชายที่เขาฝันอยากให้เป็นตำรวจที่ดี แต่แล้วในวันหนึ่ง ระหว่างที่เวนกัสเดินทางไปทำงาน เขาก็พบว่ามีหญิงท้องใกล้คลอดกำลังเจอปัญหารถติดที่เกิดจากการปิดถนนรอรับขบวนเดินทางของรัฐมนตรี ซึ่งเมื่อเวนกัสเข้าไปขอให้เปิดทาง เขาก็ถูกตบหน้ากลางที่สาธารณะ ต่อหน้าผู้คนจำนวนมาก และต่อหน้าลูกชายของเขา ซึ่งหลังจากนั้นอาราชูนก็ตัดสินใจว่าจะไม่เป็นตำรวจแล้ว เพราะสิ่งที่พ่อถูกกระทำรังแก และความอยุติธรรมในระบบที่เน่าเฟะ มันได้ทำให้อาราชุนรู้สึกเกลียดอาชีพตำรวจ แต่เนื่องจากอาราชุนรู้ดีว่าพ่ออยากให้เขาเป็นตำรวจมากๆ เขาเลยต้องแสร้งทำตัวว่าอยากเป็นตำรวจ แต่ยิ่งเขาทำแบบนั้น นับวันพ่อก็ยิ่งคาดหวังมากขึ้น เขาถึงขั้นตั้งเป้าหมายความฝัน ว่าก่อนที่เขาจะเกษียณราชการ เขาอยากให้อาราชุนประสบความสำเร็จ ในฐานะตำรวจที่ดีและซื่อสัตย์เป็นที่เคารพนับถือของประชาชน ซึ่งทางด้านอาราชุนก็จำต้องสัญญารับปาก เพื่อไม่ให้พ่อสงสัย เรื่องที่เขาไม่อยากเป็นตำรวจแล้ว โดยหลังจากนั้นอารชุนก็สามารถปิดบังพ่อมาได้เรื่อยๆและเมื่อเขาอายุถึงเกณฑ์สอบคัดเลือกเขาก็แกล้งสอบข้อเขียนตกบ้างแกล้งทดสอบร่างกายไม่ผ่านบ้างแต่แล้วในวันหนึ่งอยู่ๆเวนกัสก็อยากไปดูการสอบคัดเลือกทางด้านอารชุนเลยต้องหาทางเอาตัวรอดซึ่งก็โชคดีที่ในระหว่างทางเขาบังเอิญไปเจอกับแก๊งนักเลงที่กำลังไล่ล่าจับตัวสองพ่อลูกทางด้านอารชุนเลยถามพ่อว่าจะให้ผมไปสอบคัดเลือกตำรวจหรือจะให้ผมทำตัวเป็นตำรวจตอนนี้โดยหลังจากนั้นอารชุนก็เข้าไปจัดการแก๊งนักเลงซึ่งเขาก็พยายามสู้ให้นานๆเพื่อถ่วงเวลาให้ไปสอบไม่ทันแต่หญิงสาวที่เขาช่วยเอาไว้ก็ดันสวยบาดใจเขามากๆจนเขาเผลอตัวโชว์เท่จัดการพวกแก๊งนักเลงจนราบมันเลยยังพอมีเวลาเหลือที่จะไปทันการสอบคัดเลือกรอบสองแต่แม้จะมาทันอารชุนก็ยังมีแผนสำรองซึ่งก็คือการแกล้งทำเป็นทดสอบร่างกายไม่ผ่านแต่อยู่ๆเขาก็วิ่งเร็วขึ้นมากจนเขาเข้าเส้นชัยเป็นที่หนึ่งซึ่งมันก็เป็นเพราะเขาอยากเจอสาวสวยอีกครั้งเขาเลยรีบสอบคัดเลือกให้เสร็จเพื่อที่จะได้ตามมาหาเธอได้ทันก่อนที่เธอจะขึ้นรถไฟแต่ก็น่าเสียดายที่เขามาช้าไปแค่นิดเดียวไม่นานหลังจากนั้นเวนกัสก็ได้รับจดหมายแจ้งผลว่าอาราชุนได้รับคัดเลือกเป็นรองสารวัตรซึ่งข่าวดีมากๆนี้ของพ่อมันก็คือข่าวร้ายมากๆของอาราชุนเพราะเขาไม่สามารถหลบเลี่ยงมันได้แล้วและถ้าหากเขาลาออกในภายหลังพ่อก็จะรู้ความจริงว่าลูกชายเกลียดอาชีพตำรวจซึ่งนั่นก็จะทำให้พ่อเสียใจมากๆแต่หากเป็นการถูกไล่ออกพ่อก็คงไม่เสียใจมากเท่าไหร่เพราะอย่างน้อยวิธีนี้อารชุนก็ยังแซงทำเป็นว่ารักอาชีพตำรวจต่อได้ ในวันแรกของการทำงานทันทีที่อารชุนไปถึงโรงพักเขาก็ได้สั่งปล่อยตัวผู้ต้องหาคดียาเสพติดทันทีเพราะเขาอยากหาเรื่องให้ตัวเองถูกไล่ออกซึ่งเมื่อสารวัตรรู้เรื่องนี้เขาก็รีบทำหนังสือสั่งปลดแล้วก็เข้าไปต่อว่าเสียหายๆจนทำให้อารชุนดีใจอย่างบอกไม่ถูกยิ่งตอนที่สารวัตรยื่นหนังสือสั่งปลดมาให้อารชุนก็ยิ่งดีใจมากขึ้นไปอีกแต่ทันใดนั้นข่าวในทีวีก็ได้รายงานข่าวชื่นชมอารชุนว่าเขาเป็นตำรวจที่ชาญฉลาดเพียงแค่เขามาทำงานวันแรกเขาก็สามารถสร้างผลงานชิ้นใหญ่ในการขยายผลการจับกุมแก๊งค้ายาระดับชาติด้วยแผนการปล่อยตัวผู้ต้องหาเพื่อล่อให้ตำรวจสาวไปจนถึงแก๊งใหญ่ซึ่งความจริงแล้วทั้งหมดนี้มันเป็นแค่เรื่องบังเอิญที่อารชุนไม่ได้ตั้งใจให้มันเกิดขึ้นและแม้ว่าหลังจากนั้นพ่อของเขาจะโทรมาบอกว่าผลงานของลูกทำให้พ่อมีความสุขมากๆแต่มันก็ไม่ได้ทำให้อารชุนรู้สึกดีแถมเขายังรู้สึกผิดซะมากกว่าเพราะหากหลังจากนี้เขาถูกไล่ออกพ่อก็จะไม่ได้มีความสุขแบบนี้อีกเลยในคืนนั้นระหว่างที่อารชุนกำลังดื่มย้อมใจ เขาก็บังเอิญไปเจอพ่อของสาวสวยที่ก็มาดื่มย้อมใจเหมือนกันพออารชุนเข้าไปถามไทยพ่อของสาวสวยก็เล่าให้ฟังว่าปัญหาทุกอย่างที่เกิดขึ้นมันมีจุดเริ่มต้นตั้งแต่ตอนที่ลูกสาวของเขากำลังจะเข้าเรียนมหาวิทยาลัยโดยเนื่องจากเธอเป็นสาวสวยพ่อเลยเป็นห่วงเรื่องผู้ชายมากๆพ่อจึงได้เตือนให้ลูกสาวระมัดระวังตัวด้วยการพูดถึงความชั่วและความกระหายของเหล่าชายหนุ่มที่น่ากลัวราวกับเป็นสัตว์ป่าที่จ้องจะเขมือบสาวๆโดยหลังจากนั้นเธอก็เชื่อและทำตามที่พ่อเตือนทุกอย่างแต่มันก็ดูจะเข้มงวดเคร่งครัดเกินไปจนผู้เป็นพ่อเริ่มเดือดร้อนจากการถูกลากไปเป็นไม้กันหมาอยู่บ่อยๆไม่เว้นแม้แต่เวลาทำธุระส่วนตัวและหลังจากนั้นไม่นานความเกลียดผู้ชายของเธอมันก็ยิ่งมีมากขึ้นเมื่อพี่สาวของเธอฆ่าตัวตายหลังจากที่ถูกสามีทิ้งซึ่งนั่นก็ทำให้เธอเกลียดผู้ชายมากๆถึงขั้นไล่สาดน้ำกรดใส่ผู้ชายทุกคนที่เข้ามาจีบจนผู้เป็นพ่อต้องพาเธอไปบำบัดรักษาพร้อมทั้งรีบจัดหาชายหนุ่มที่ดีมาแต่งงานกับเธอแต่ทุกคนก็ถูกเธอขู่สาดน้ำกรดจนทำให้พ่อหมดหนทางช่วยเหลือเขาเลยพูดประชดลูกสาวไปว่าถ้าแกทำตัวแบบนี้ผู้ชายที่ไหนจะมาแต่งงานด้วยแกอยากไปเป็นแม่ชีงั้นหรอแต่ปรากฏว่าคำประชดของเขากลับกลายเป็นการชี้ช่องทางให้ลูกสาวอยากไปบวชเป็นแม่ชี ตัดฉากกลับมาในปัจจุบันหลังจากที่อารชุนได้รู้ว่าสาวสวยที่เขาชอบกำลังจะไปบวชชีเขาก็เสนอตัวว่าจะช่วยเปลี่ยนใจเธอเพราะเขามั่นใจในความหล่อเท่ของเขาทางด้านพ่อของสาวสวยจึงได้เบรกความมั่นใจนั้นด้วยการเล่าให้ฟังว่าหลังจากที่อรชุนเข้าไปช่วยพอกลับไปถึงบ้านเธอก็รีบเผาเสื้อผ้าที่มือสกปรกของอารชุนเคยสัมผัสซึ่งนั่นก็แสดงให้เห็นว่าอารชุนก็ไม่ได้ต่างจากผู้ชายคนอื่นๆที่เธอเกลียดแต่ถึงอย่างนั้นอารชุนก็ยังตัดสินใจไปขัดขวางการบวชของเธอและจากนั้นเขาก็จีบเธอโดยใช้ความกล้าหน้าด้านบวกกับความบ้าไม่สนโลกซึ่งนั่นก็เป็นการตามจีบแบบรุกหนักที่ไม่มีชายหนุ่มคนไหนกล้าทำแบบนี้กับเธอมาก่อนทำให้หลังจากที่ถูกตามจีบได้ไม่นานสาวสวยก็เริ่มใจอ่อนมากขึ้นเรื่อยๆเริ่มมีทัศนคติกับผู้ชายดีมากขึ้นเรื่อยๆจนในที่สุดอารชุนก็จีบเธอติดรวมเบ็ดเสร็จเวลาที่เขาใช้ในการตามจีบเป็นเวลา1สัปดาห์เต็มๆและนั่นก็เป็นระยะเวลาที่เขาไม่ได้ไปทำงานเลยเนื่องจากเขาจงใจทิ้งงานเพื่อให้ถูกสารวัตรไล่ออกซึ่งหลังจากนั้นไม่นานสารวัตรก็ตามมาหาอารชุนจนเจอแต่เขาก็ไม่ได้มาดุด่าต่อว่าเขามาเพื่อยกย่องชื่นชมว่าอารชุนเป็นตำรวจที่ดีมากๆโดยก่อนหน้านี้ทางตำรวจสามารถจับกุมผู้ก่อการร้ายมาได้และหลังจากที่ถูกซ้อมทรมานผู้ก่อการร้ายก็ยอมรับสารภาพว่าพวกเขามีแผนจะวางระเบิดครั้งใหญ่แต่พวกเขาก็ไม่สามารถทำได้เพราะอารชุนเข้ามาขวางไว้ตลอดซึ่งความจริงแล้วอารชุนแค่บังเอิญไปอยู่ในสถานที่ต่างๆในระหว่างที่เขาตามจีบสาวสวยประจวบเหมาะกับเมื่อก่อนหน้านี้เขาเพิ่งทำผลงานจนกลายเป็นข่าวโด่งดังพวกผู้ก่อการร้ายเลยจำได้ ว่าอารชุนเป็นตำรวจฝีมือฉกาจพวกเขาเลยไม่กล้าที่จะลงมือวางระเบิดซึ่งความบังเอิญโดยไม่ตั้งใจนี้มันก็ทำให้ทุกคนเข้าใจผิดคิดว่าอารชุนปฏิบัติหน้าที่นอกเครื่องแบบด้วยความฉลาดและเฉียบคมโดยหลังจากนั้นผลงานการกอบกู้วิกฤตของอารชุนก็ได้กลายเป็นข่าวใหญ่โตอีกครั้งซึ่งก็แน่นอนว่ามันยิ่งทำให้เขาเป็นกังวลเพราะยิ่งเขาได้รับเกียรติและคำชื่นชมพ่อของเขาก็ยิ่งมีความสุขมากขึ้นและเมื่อมีความสุขมากตอนที่ผิดหวังเสียใจมันก็จะยิ่งเจ็บปวดมากกว่าเป็นร้อยเท่าและถึงแม้ตอนนี้หน้าที่การงานของอารชุนจะกำลังไปด้วยสวยเขาก็ไม่คิดเปลี่ยนใจมาเป็นตำรวจไม่ใช่เพราะเขากลัวไม่ใช่เพราะเขาไม่รักพ่อแต่เป็นเพราะเขารู้ดีว่าการเป็นตำรวจที่ซื่อสัตย์ในระบบที่เน่าเฟะมันทำได้ยากมากๆจนเขากลัวว่าในสักวันเขาอาจถูกระบบเล่นงานเหมือนกับพ่อซึ่งนั่นก็จะทำให้พ่อเสียใจมากกว่าเดิมด้วยเหตุนี้อารชุนจึงต้องรีบหาทางหนีจากอาชีพตำรวจเพื่อไม่ให้เกิดเรื่องน่าเศร้าในอนาคต ตัดฉากไปที่รัฐมนตรีความจริงแล้วเขาคือคนที่อยู่เบื้องหลังของทั้งแก๊งค้ายาและกลุ่มก่อการร้ายเขาจึงโกรธแค้นอารชุนมากๆที่มาขัดขวางเขาถึง2ครั้ง2คราแต่เนื่องจากช่วงนี้ใกล้เลือกตั้งอีกทั้งอารชุนกำลังเป็นที่จับตามองรัฐมนตรีจึงไม่สามารถจัดการอารชุนได้ด้วยวิธีป่าเถื่อนทางด้านผู้บัญชาการตำรวจจึงแนะนำให้ลองเจรจากับอารชุนดูก่อนแต่ในขณะเดียวกันนั้นเมื่ออารชุนรู้ว่าคนมีอำนาจอย่างรัฐมนตรีอยากพบเขาก็คิดแผนดีๆออกโดยในตอนที่เขาไปพบเขาก็ได้ช่วยเตือนให้ท่านรัฐมนตรีรีบขนทรัพย์สินผิดกฎหมายไปซ่อนเพราะอีกไม่ถึงชั่วโมงสรรพากรจะบุกเข้ามาตรวจค้นบ้านซึ่งความจริงแล้วอารชุนเป็นคนอยู่เบื้องหลังการบุกตรวจค้นเนื่องจากเขาต้องการสร้างบุญคุณเรื่องที่มาช่วยเตือนเพื่อที่จะได้ขอสิ่งตอบแทนจากรัฐมนตรีซึ่งเมื่อรัฐมนตรีได้รู้ว่าอารชุนอยากได้รับการตอบแทนเป็นการสั่งปลดเขาก็ทั้งตกใจทั้งงงแต่สุดท้ายเขาก็ทำตามที่ขอเพราะเดิมทีเขาก็อยากกำจัดอารชุนออกจากกรมตำรวจอยู่แล้วเนื่องจากในตอนนี้เขากำลังวางแผนชั่วอะไรบางอย่างซึ่งก็ดูจะเป็นแผนการครั้งใหญ่และสำคัญเห็นได้จากการที่เขาลงมือฆ่าทุกคนที่หักหลังและขวางทางเขาโดยหลังจากที่เขาฆ่าคนทรยศไปได้ไม่ทันไรเขาก็ได้สั่งให้เร่งไล่ล่าชายคนหนึ่งที่กำลังหนีไปพร้อมกับหลักฐานสำคัญแต่ก็โชคดีที่มีตำรวจอยู่แถวนั้นพอดีลูกน้องของรัฐมนตรีเลยไม่กล้าไล่ตามไปต่อแต่ทันใดนั้นอารชุนก็บังเอิญผ่านทางมาพอดีรัฐมนตรีเลยโทรไปหลอกอารชุนว่าชายที่หลบหนีคือฆาตกรฆ่าขืนใจ ดังนั้นหากอารชุนอยากถูกสั่งปลดก็ให้ตามไปฆ่าชายคนนั้นเพื่อที่จะได้ถูกปลดแบบสวยๆในฐานะฮีโร่ที่ลงมือฆ่าฆาตกรด้วยการยอมทำผิดกฎการปฏิบัติหน้าที่จนถูกสั่งปลดจากการเป็นตำรวจหลังจากที่ถูกหลอกอารชุนก็ไล่ตามชายคนนั้นไปแต่ในตอนที่เขาลงมือลั่นไกพ่อของเขาก็ได้กระโดดเข้ามาบังกระสุนแต่สุดท้ายชายคนนั้นก็ตายจากการถูกรถบรรทุกชนเข้าเต็มๆหลังจากนั้นอารชุนก็รีบพาพ่อไปโรงพยาบาลซึ่งเขาก็ทั้งกลัวทั้งรู้สึกผิดอีกทั้งยังสงสัยมากๆว่าทำไมพ่อถึงเอาตัวมาบังกระสุนซึ่งก็ดูจะเป็นเรื่องยากที่ความสงสัยของเขาจะได้รับคำตอบเนื่องจากเวนกัสอยู่ในอาการโคม่าจากภาวะช็อกจากการที่รู้ว่าลูกชายที่น่าภาคภูมิใจไม่ได้เป็นตำรวจที่ดีอย่างที่คิดหรือก็คือต่อให้บาดแผลที่ถูกยิงหายดีเวนกัสก็จะยังไม่ฟื้นจนกว่าสภาพจิตใจจะได้รับการรักษาซึ่งทางด้านหมอก็ได้แนะนำว่าถึงแม้เวนกัสจะยังไม่ฟื้นแต่เขาก็สามารถรับรู้และได้ยินทุกอย่างดังนั้นหากอารชุนทำให้พ่อรู้สึกช็อกอีกครั้งเขาก็อาจจะฟื้นขึ้นมาได้หลังจากนั้นอารชุนจึงได้โทรไปบอกรัฐมนตรีว่าไม่ต้องสั่งปลดเขาแล้วเพราะเขาตัดสินใจว่าจะเป็นตำรวจที่ดีเพื่อทำให้พ่อดีใจมากๆจนช็อกแต่ก็เหมือนโชคชะตากลั่นแกล้งเพราะในตอนที่เขาอยากเป็นตำรวจเขากลับไม่ได้เป็นเพราะความจริงแล้วอารชุนไม่ได้เป็นตำรวจตั้งแต่แรกเนื่องจากคำสั่งแต่งตั้งที่เขาได้รับมันเกิดจากความผิดพลาดในฝ่ายงานทะเบียนแถมหลังจากนั้นอารชุนก็ได้มารู้ความจริงว่าชายคนที่เขาพยายามจะฆ่าเป็นผู้บริสุทธิ์ไม่ใช่ฆาตกรฆ่าขืนใจอย่างที่รัฐมนตรีบอกซึ่งนั่นก็ทำให้อารชุนสงสัยว่าผู้ตายเป็นใครทำไมรัฐมนตรีถึงอยากให้เขาตายและทำไมพ่อถึงเสี่ยงชีวิตปกป้องเขาแต่ก่อนที่จะไปตามสืบหาความจริงเป้าหมายแรกของอารชุนในตอนนี้ก็คือการเป็นตำรวจที่ดีเพื่อทำให้พ่อฟื้นโดยหลังจากนั้นอารชุนก็ได้ไปให้สัมภาษณ์ต่อหน้าสื่อว่าต่อจากนี้เขาจะทำหน้าที่ตำรวจให้หนักขึ้นซึ่งเขาก็ทำแบบนั้นเพื่อให้เขากลายเป็นตำรวจชื่อดังในสายตาประชาชนเบื้องบนจะได้ไม่กล้าขัดขวางเพราะหากสื่อรู้เรื่องความผิดพลาดในการแต่งตั้งกรมตำรวจก็จะเสียชื่อเสียงอีกทั้งหากผู้สมัครที่คัดเลือกไม่ผ่านแห่กันมาฟ้องและเรียกร้องให้ตรวจสอบผลการคัดเลือกอีกครั้งกรมตำรวจก็จะยิ่งเดือดร้อนมากขึ้นโดยเฉพาะอย่างยิ่งกับผู้บัญชาการตำรวจเพราะการตรวจสอบอาจลุกลามบานปลายจนการทุจริตการคัดเลือกตำรวจแดงขึ้นมาหลังจากนั้นอารชุนก็ลุยทำหน้าที่ตำรวจอย่างสุดความสามารถด้วยอุดมการณ์และความซื่อตรงตามที่พ่อของเขาเคยสอนไว้ซึ่งเขาก็ใช้เวลาเพียงไม่นานก็สามารถช่วยเหลือชาวบ้านได้มากมายสามารถจับโจรผู้ร้ายได้นับไม่ถ้วนไม่ว่าจะเป็นเจ้าพ่อมาเฟียหรือจะเป็นนักการเมืองผู้คดโกงทุกความยุติธรรมที่เขานำคืนมาทุกความเดือดร้อนที่เขาขจัดไป ทำให้เขากลายเป็นตำรวจที่มีเกียรติและเป็นที่เคารพนับถือของผู้คนซึ่งในขณะเดียวกันนั้นเมื่อพ่อของอารชุนได้รับรู้ถึงผลงานของลูกชายเขาก็เริ่มมีอาการดีขึ้นเรื่อยๆจนในที่สุดเขาก็ฟื้นและจากนั้นเขาก็ได้เล่าให้อารชุนฟังว่าเขาบังเอิญเจอชายคนนั้นกำลังวิ่งหนีลูกน้องของรัฐมนตรีซึ่งเวนกัตก็จำได้ว่าชายที่เขาเจอเป็นคนที่เคยสมัครสอบคัดเลือกตำรวจเขาเลยตัดสินใจตามไปช่วยจนเขาได้รู้เรื่องที่น่าตกใจเกี่ยวกับการทุจริตการสอบคัดเลือกตำรวจโดยรัฐมนตรีวางแผนจะส่งคนของเขา 3,000 คนไปเป็นตำรวจในพื้นที่ต่างๆเพื่อที่จะได้โกงการเลือกตั้งที่กำลังมาถึงซึ่งรัฐมนตรีก็ได้ฆ่าผู้บัญชาการตำรวจคนก่อนเพื่อปิดปากเกี่ยวกับการทุจริตนี้แต่ชายคนนั้นก็ดันเข้ามาเห็นพอดีซึ่งเขาก็เป็นทั้งคนขับรถของผู้บัญชาการตำรวจคนก่อนและเป็นหนึ่งในผู้สมัครที่สอบผ่านโดยหลังจากที่เขาได้รู้ความจริงทั้งหมดเขาก็ได้แอบเข้าไปในห้องของเจ้านายเพื่อเอารายชื่อของผู้สอบผ่านออกมาเปิดเผยแต่สุดท้ายเขาก็ถูกฆ่าตายซะก่อนตัดฉากกลับมาที่อารชุนหลังจากที่เขาได้รู้ความจริงทั้งหมดเขาก็เสียใจและรู้สึกผิดมากๆเพราะนอกจากเขาจะทำให้ผู้บริสุทธิ์ต้องตายแล้วเขาก็ยังทำลายชีวิตของคนอีก 3,000 คนที่ถูกขโมยความฝันและภาระหน้าที่ไปและแทนที่กรมตำรวจจะได้ว่าที่นายตำรวจที่ดีไปทำงานกลับได้ลูกสมุนของรัฐมนตรีชั่วไปแทนตัดฉากไปที่รัฐมนตรีในตอนนี้เขากำลังโกรธอย่างสุดขีดเพราะไม่ว่าจะเป็นการเก็บสวยการค้ามนุษย์หรือจะเป็นการทุจริตต่างๆล้วนแล้วแต่มีรัฐมนตรีอยู่เบื้องหลังเหล่าเจ้าพ่อมาเฟียทั้งหลายจึงเข้าไปกดดันให้รัฐมนตรีเร่งจัดการแก้ไขปัญหาหลังจากนั้นรัฐมนตรีจึงได้เรียกให้อารชุนเข้ามาพบเพื่อขอเจรจาให้เลิกไล่ล่ากวาดล้างและกับการที่รัฐมนตรีจะแต่งตั้งให้อารชุนได้เป็นตำรวจจริงๆแต่ทางด้านอารชุนก็ดันขอข้อเสนอเพิ่มว่านอกจากตัวเขาแล้วรัฐมนตรีจะต้องคืนอาชีพตำรวจให้คนอีก 3,000 คนด้วยซึ่งการที่อารชุนพูดถึงเรื่องการทุจริตการสอบคัดเลือกมันก็แสดงให้เห็นว่าเขาไม่ได้กลัวรัฐมนตรีเลยสักนิดเพราะในช่วงเวลาสั้นๆที่เขาได้ทำหน้าที่ตำรวจเพื่อพ่อมันก็ทำให้เขาได้รู้ตัวเองว่าเขามีความสุขมากๆที่ได้สวมเครื่องแบบรับใช้ประชาชนซึ่งความรู้สึกของการเป็นตำรวจมันก็ได้มอบความกล้าและพลังให้เขากล้าที่จะต่อกรกับรัฐมนตรีไม่นานหลังจากนั้นลูกชายของรัฐมนตรีก็ถูกลักพาตัวไปแต่เนื่องจากเป็นลูกของเขากับเมียน้อยเขาเลยต้องให้ผู้บัญชาการตำรวจไปตามหาคนเดียวเพราะไม่อยากให้สื่อรู้ว่าเขามีเมียน้อยแต่ทั้งหมดนี้มันก็เป็นแผนของอารชุนที่ต้องการล่อให้ผู้บัญชาการตำรวจออกไปข้างนอกคนเดียวเพื่อที่จะได้ลักพาตัวเขาไป โดยหลังจากนั้นอารชุนก็ได้โน้มน้าวผู้บัญชาการตำรวจให้โยนความผิดให้รัฐมนตรีเพื่อเอาตัวรอดแต่ทันทีที่ผู้บังคับบัญชาการตำรวจตอบตกลงเขาก็ถูกมือสังหารของรัฐมนตรียิงตายทำให้อารชุนต้องไปหาพยานหลักฐานจากทางอื่นโดยในระหว่างนั้นรัฐมนตรีก็ได้ส่งคนไปฆ่าอารชุนแต่ไม่ว่าจะส่งไปเยอะแค่ไหนอารชุนก็สามารถจัดการได้ทั้งหมดหลังจากนั้นอารชุนก็ได้ไปตรวจสอบข้อมูลในระบบเพื่อหาหลักฐานไปเอาผิดรัฐมนตรีโดยการเทียบรายชื่อผู้ที่สอบผ่านกับรายชื่อคนที่ผ่านการสอบในแต่ละรอบแต่การตรวจสอบก็ไม่พบความผิดปกติอะไรเพราะรัฐมนตรีได้ใช้อำนาจที่มีแก้ไขข้อมูลในระบบเพื่อปกปิดไว้แล้วแต่ทันใดนั้นอารชุนก็คิดขึ้นมาได้ว่าขอบเขตอำนาจของรัฐมนตรีไม่ครอบคลุมถึงการปลอมแปลงข้อมูลผู้สมัครอารชุนจึงได้ตรวจสอบรายชื่อผู้สมัครทั้งหมดเทียบกับรายชื่อผู้ที่สอบผ่านปรากฏว่ามี 3,000 รายชื่อที่ไม่ตรงกันซึ่งนั่นก็เป็นหลักฐานที่ชัดเจนว่ามีการทุจริตในการสอบคัดเลือกแต่ในระหว่างที่อารชุนจะเอาหลักฐานไปยื่นรัฐมนตรีก็ได้จับตัวพ่อของเขาไปเป็นตัวประกันอารชุนเลยต้องยอมทำตามที่รัฐมนตรีบอกเพื่อช่วยพ่อแต่เขาก็ไม่ได้จะทอดทิ้งว่าที่ตำรวจ 3,000 นายเพราะเขามีแผนสำรองเอาไว้แล้วซึ่งแผนการของเขาก็คือการนำเสนอวิธีการโกงเลือกตั้งที่ดีกว่าให้รัฐมนตรีรู้เพื่อให้เขายอมถอยเรื่องการทุจริตการสอบคัดเลือกซึ่งรัฐมนตรีก็รีบตกลงในทันทีทำให้หลังจากนั้นตำรวจใหม่ 3,000 นายก็ได้รับการแต่งตั้งถือเป็นของขวัญเกษียณราชการที่ดีและมีเกียรติมากๆตัดฉากไปที่รัฐมนตรีหลังจากที่เขาเล่าวิธีการโกงให้ลูกน้องฟังเขาก็ได้รู้ตัวว่าเขาถูกอารชุนหลอกด้วยแอปพลิเคชันหลอกเด็กซึ่งเมื่อแพ้การเลือกตั้งเขาก็ไม่มีอำนาจมากพอที่จะเอาตัวรอดจากความผิดทั้งหมดทำให้หลังจากนั้นเขาก็ถูกจับตัวไปดำเนินคดี การทุจริตการสอบคัดเลือกนอกจากจะเป็นการทำลายโอกาสและความฝันของผู้สมัครมันก็ยังทำลายองค์กรอย่างรุนแรงจากการมีคนโกงเข้าสู่องค์กรแทนคนที่อยากทำงานนั้นๆจากใจจริงสุดท้ายนี้แอดอยากถามทุกคนว่าหากคุณเป็นเจ้าของกิจการคุณจะใช้เส้นให้คนรู้จักมาทำงานให้คุณหรือคุณจะเปิดโอกาสให้คนที่มีความสามารถถ้าชอบกดไลค์อยากดูคลิปต่อไปกดซับเจอกันคลิปหน้าสวัสดีค่ะ